นี่คือวัดบ้านห้วยปลาใหญ่นะครับ นะครับ บริเวณวัดนะครับ เส้นผ่านถนน โนนหอมเตางอยนะครับนี่ เส้น เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งนะครับว่า วัดบ้านห้วยปลาใหญ่นะครับ มีความเป็นมาในใดนะครับ พระอาจารย์ครับ พระอาจารย์นี่มาอยู่วัดนี่นานแล้วบ่ครับ
เดี๋ยวสิบ
เดี๋ยวสิบสิบกว่าปีนั่น
สิบ
สิบกว่า
แหละ
สองครับสิบ
ปีเนาะ
อืม
สอง
สิบสองบ่ครับ
ผมมาอยู่นี่สิบสิบสองปี แต่ยังมีหอดสิบสองปีครบเนาะหมายถึงประมาณสิบเอ็ดปีครึ่ง
มาทีแรกเป็นในนามพระลูกวัดเลยเนาะ
พระครับพระดูวัด
พระลูกวัดบัดนี้เฮ็ดสมณศักดิ์ขึ้น
เป็นเจ้าอาวาส
เจ้าวาด
พระอธิการเจ้าอาวาส
นี่ครับพระอาจารย์นะครับเจ้าอาวาสนะครับ
แจ้งตำรวจช่อยเลยเด้อรถขึ้นมาห้อยมา
นี่ก็คือ นะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้รักผู้ใหญ่นะครับ ประจำวัดนะครับ
มันสุกโชยมาแล้ว
นี่นะมรรคนายก
สวัสดีครับลุงจันทมครับ
โคตรโคตรเนาะ
สวัสดีลุงประทีปครับนี่
คุณโหลด
ลุงจานทมนี่คือชื่อนี่คือชื่อทมชื่อบ่ครับ เขาคือเอิ้นจานนะครับ
จานเหรอเป็นจาน
บวชบ่ได้บวชบ่
โอ้ย มีบัวเรื่อยๆต้นตำรับแล้วนี่
บวชนี่แล้วบวชได้ฮดได้ชงเลยเป็นจานทั้งเฮานะ
เขาก็เอิ้นจานเนาะมันเป็นจารีตเนาะ
ครับ คันไม่ได้ฮดได้ชงเลยเอิ้นเอิ้นทิศ
เอ่อบวชน้อยหรือเอิ้นทิศบวชหลาย
ทิศแม่ ไม่ได้เกี่ยวกับน้อยกับหลาย เป็นเขาฮดหรือเป็นจาน
โอ้ครับครับครับ
เออ ฮดน่ะคือฮดทรงที่ก็เห็นบอกเขามาเห็นซุก
วัด บวชอยู่วัดบ้านเฮานี่บ่ครับ
อยู่บ้านเฮานี่แหละ
แสดงว่ารู้จักความเคลื่อนไหว วัดบ้านเฮา
อันนี้มันขึ้นมาใหม่แล้วแบบนี้ แถวนี้ก็มีต้นจำปาต้นอย่างทั้งหลาย
นี่ศาลานี่ครับลุงทนจันทมนี่ครับ
ปานพอดี อืมนี่
ศาลานี่นี่ อันย้ายมาทางตะกี้ตั้งอยู่ทางใดครับ
ข้างนั้นแหละ
ตรงหอระฆังเนี่ยบ่ครับ
ครับครับหลังหอระฆัง
ตรงหอระฆังนี่เนาะนี่
หลังหอระฆัง
นะครับ เป็นหันหันมาทางนี้บ่หันหน้ามาทางนี้บ่ครับ
หันมาที่ครับหันมาตรงนี้แหละ
อ๋อ ผมมาทันอยู่นะแต่ผมก็จำเป็นลางๆนะครับ แล้วก็ย้ายมา ในแบบนี้เนาะ
ครับนะแต่ก่อนมันอยู่ในนี้ศาลาหาตะกี้นะ ศาลาเก่าตะกี้น้อย
อืมมีศาลาน้อยอย่างนี้เนาะ
ครับศาลาตะกี้ เขาก็เลยย้ายมาอยู่บนเก่า
ย้ายมานี่เพื่อหลีกทางกันสิเฮ็ดโบสถ์เนี่ยเนาะครับ
โบ คน คนมอเขาว่าว่ามันตันทางผีตะกี้ฮะ
หืม
คนเขามอดูเขาย้ายมานี้
อ๋ออัน
ถ้าอยู่ทางนั้นมันมันที่มีรุ่งเรื่องอ่ะนะ
เออวัดบ่รุ่งเรืองเนาะ
เออ มันรุ่งเรื่องมันบันทึกมันบันทึกสโลก
บ่ถึกสโลกวัด
สโลกวัด
ตะกี้ก็บ่ได้มีหยังในวัดบ้านเฮาเนาะ
บุนี้แล้วมีแต่
ประตูประตูนี่เป็นเป็นในใดอันเอ้ยหัวหัววัดนี่ครับ
พูดระเบิด มีแต่หัวไม้แหละตะกี้ฮะ
หัวไม้เนาะ
หัวไม้
เป็นหัวไม้เก่าๆเป็นซีกเป็นซีกเนาะ
เออหัวไม้เป็นเป็นดิ้วเป็นดิ้วเป็นดิ้วเป็น
คือไม้ระแนง อืมอืมอืมแม่นแม่นแม่น
ที่เลื่อยผมผมยังได้เลื่อยอยู่
ครับ
ตอนนั้น
อ๋อลุงจันทมก็ยังได้เลื่อย
ฉันเลื่อยแล้ว
เลื่อยมาเฮ็ดหัวนี่
เลื่อยไม่ดูนี่มันเป็นดิ้วแล้วเขา
แล้วก็เฮ็ดเป็นดิ้วเนาะ
แล้วเขาที่มาตีใส่เหล้า
ครับครับ
เอาห้าว
ตัวนี้สิเป็นเป็นโครงสร้างของ ศาลาเก่าเนาะ
ครับ
อืมครับ แล้วศาลตายายนี่เด้ศาลนี่เด้ครับ
โอ้จานี่จาตีเมื่อกี้นี่ดอก
อ๋อเพิ่นเฮ็ด
จาของเขา
เพิ่นมาเฮ็ดบุญเนาะเพิ่นมาอันนั้น
เขาครับ
ให้คนกราบไหว้เนาะ
ครับครับเขา เฮ็ดมาไว้
เป็นความเชื่อ
นี่ต้นโพนี่ต้นใหญ่ได้ตะกี้ฮะ
ต้นโพตะกี้เป็นเป็น
โอ้ต้นโพใหญ่ที่สุดแล้วนี่ฮะมัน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 
เป็น เป็นต้นโพเก่าแก่บ่ครับ
มันล้ม ต้นต้นเก่ามันล้มต้นใหม่ขึ้นได้เนี่ย
ลูกบ่นี่ลูก
ลูกมัน
ลูกมาแทนโอ้นี่นี่นี่
ครับ ตะกี้โอ้มันล้มลงไปจนห้อนเฮือนเขานะพุ่นได้เฮือนเขาจนพังเลย
ฟากทางพูเลยแมันบ่
ครับภาคข้างโห
โอ้ครับ แล้วก็สิมีคู่หรือว่าเนาะครับ
คู่มันแล้วตัวนั้นเด็
นี่นี่
ทางขวามือนะ มันขยายมันฮะเขาเป็น
นี่นี่ครับ
เป็นมันบันลงครึ่งหนึ่งละตะกี้มันสูงแท้
นะครับ ความเก่าแก่ของวัดนะครับ
แล้วก็ต้นหนึ่งอยู่ฝากไปพุ่นนี้ฝากประตูนะกายทางภูก็
อืมเก่าจนล้มเองเนาะ
มันตายเองสินะ
ปะครับอัน ทางพุ่นนี่ทาง ทางพระพุ่นมันสิเป็น รุ่นไม้อันนี้นะ
เออนี่รุ่นใหม่ทีนี้
ปะไปเบิ่งต้น
แต่เก่ามันเป็นป่าซื่อๆได้นะเป็นป่าแล้วจากกี้ฮะ เป็นป่าเป็น
โบสถ์นี่สร้างจากปีนะโบสถ์นี่
เดี๋ยวพศได้เด้อบัดนี้ผมก็ลืมเลยนะ
ฮอดสี่ปีแล้ว ฮอดสี่ปีแล้วบ่เฮ้อ ที่สร้าง
ฮะ ทางตะกี้ก็โบสถ์นี่เฉยทางทางแต่ผมยังไม่ได้ นำบ่อน ผมยังต้องมา ไปโลดทั้งหนา
เออ
เพราะมัน
ตรงหอระฆังนี่ก็จะเป็น ศาลาเก่าเนาะ
เออศาลาเก่าอ่ะศาลานี่ละ
ย้ายที่ย้ายออกไปที่ย้ายออกมานี่นะครับ
ศาลานี่ละแต่มันเอามาพี่
ย้ายออกมานี่ครับ เนี่ยครับมาเบิ่งต้นโพนี่โอ้ครับ จะอ่อน
โอ้โหสองต้นนี่ฮะ
นี่ครับ
เก่าแก่ที่สุดละนี่แต่เพิ่งละ มีต้นโพหลาย โอ้คักอะตอนนี้สองต้นนี่ก็
ต้นนี้เนาะ
ป่าทั้งหมดได้ตะกี้หันเลยนี่ฮะ
เป็นป่าเป็น
ป่าทั้งหมดออกมาเขาไปได้
ตรง
บางพอบวชลงมาก็ไม่ได้ยาน โอ้ นี่นี่
อย่าเห่าลูกอย่าเห่า
ไม่เคยหัน ดาวดีไม่รู้ว่าตะกี้มันมีส้วมส้วมคุดเอาแล้วตะกี้ส้วมถ่ายลงไปเลย
ตรงตรงตรงมันกุดกุดหลังสีแดงนั่น
โอ้ยมีแต่ป่าเลย
เป็นน้ำเนาะเป็นป่าเป็นน้ำเนาะ
ป่าทั้งหมด
อันนี้ครับกุดนะครับพระเพิ่น ในสุดแบบ พระเพิ่นออกมา สร้างเพิ่นสร้างกุฏให้พระออกมาอยู่ตามมุมนะครับ
ครับมันเป็น
เป็น
แต่ก่อนมันพระมีบ่อนเดียวมันนอนบ่อนเก่านอนบ่อนเดียวแต่กี้หามันไม่ได้มีกุฏไปกุฏมันอยู่มีมีกุฏไปกุฏมัน
ว่าง่ายๆคือ อืม ร่วมกันอยู่เนาะ นี่นี่ นี่ก็ กุฏน้อยนี่ก็ องค์หนึงนะครับ
เป็นส่วนตัวไผส่วนตัวมันเดี๋ยวนี้หาใครแหละ
กุฏนี่ก็องค์หนึง แล้วก็มุมพุ่น นะครับ กลายเป็นวัดสมัยใหม่นะครับแต่ความ
เออ
อ่ายังเห็นยังมีให้เห็นอยู่คือ ต้นโพต้นยางนี่นะครับถ้าเป็นวัดเก่าแก่เคย
เออ มียาคู่มีพระ พระตะกี้หันหลวงปู่ตะกี้หันดังแล้วอยู่บ้านเนี่ยฮะ
แม่นครับ
สมัยปีพุละสมคนเป็นท่านที่เกิดปุ๊บ ดีธาตุแล้วก็ยังอยู่ที่ปุ๊บธาตุกันนี่
ต้นโพนี่ จักปีแล้วครับ
โอ้บักร้อยเลยเห็นไปคนละ มัน
ร้อยกว่าปีขึ้นไปแล้วเนาะ
ก็ปีละเอาวะ
ลุงจันโทมนี่เกิดอยู่บ้านนี้เลยเป็นบ่
อ่า
ตอนนี้ขอโทษหลายครับอันจักปีแล้วครับ
เดี๋ยวเจ็ดสิบสามเลยละ
เจ็ดสิบสามเกษียณเพิ่งเกษียณได้สิบกว่าปีเนาะ
เออเกษียณได้สิบกว่าปีละ
โอ้ครับ ทางพุ่นก็จะเป็นกุฏพระอาจารย์นะครับแล้วก็กุฏพระ ตรงนี้จะเป็นศาลา ไว้ให้ญาติโยมมาใส่บาตรใส่ นะครับ
เวลาลง เวลา
เป็นวัดที่กำลัง บำรุงรักษากำลัง สร้างขึ้นมาใหม่ ซึ่งขึ้นมาประมาณสิบกว่าปีเนาะ
ครับ
กับ
ก็สิบกว่าปีแล้วล่ะ
กับหมอเพิ่นก็ท่วงดีได้เนาะย้ายย้ายศาลานี่ออกรถ
โอ้ยนี่ก็ไข่แล้ววะมีแต่พระป่ายังมาไข่อยู่ได้บ้านนี่ฮะ
ตะกี้เลยอัพอยู่แม่นบ่
เอ้ยแต่เก่าบ่มีแล้ว
บ่มีเงียบ
เออเงียบ
เป็นวัดปิด
โบสถ์
บ่
ย้ายก่อนโบสถ์นี่ย้ายก่อนโบสถ์นี่ได้ศาลานะ
พอพอ
แล้วจังได้ได้โบสถ์เนี่ย
พอย้ายออกไปปุ๊บ
อืมจังได้โบสถ์แล้วก็ได้หอระฆังแล้วบัดเนี่ย นั่นก็สร้างอยู่นี่ละ
หมอหมอท่วงว่ามันเป็นเฮ็ดให้อันอัพบ่
เออ
เป็นมุมอัพของของวัด
ถูก ไม่ถูกสโลป
บ่ถูกสโลก อื ก็เลย ย้ายย้ายไปไว้พุ่นซ่าแล้วก็เหตุให้มีหลายๆอย่างเกิดขึ้นเนาะ นะครับ งามนะครับโบสถ์
นะ
คือลุงโทมนะครับขอบคุณมากครับลุงโทม
ครับผม
นี่คือซุ้มประตูทางเข้านะครับ เขียนไว้ว่าสร้างเมื่อปีพศ สองห้าสี่สี่นะครับ เป็นซุ้มประตูที่ สวยสดนะครับงดงามนะครับ เดี๋ยวจะพาดูรอบบริเวณวัดนะครับว่ามีอย่างแน่นะครับ ซึ่งเป็นวัดที่บูรณาการนะครับ มาอัปเดตในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับไว้ให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้เบิ่งนะครับนะ โบสถ์นี้คือเพิ่งสร้างได้ ประมาณ ห้าหก ปีนะครับ ใช้ระยะเวลาสร้างนานนะครับเพราะว่า มันเป็นเงิน เป็นเงินโมทนานะครับตามจิตศรัทธานะครับ เก็บ มีบุญกฐินผ้าป่า มาเพิ่นก็ เก็บเงินได้เพิ่นก็สร้างครับค่อยค่อยสร้างนะครับ ต้นนี้เขาเรียกว่าต้นไฮนะครับ ต้นไฮบ่แม่นต้นโพนะครับ เป็นลูกไทรนะครับ เป็นพุ่ม เวลา ยามมีบุญมีทานมาปุ๊บก็ ญาติโยมก็สิมา นั่งเย็นนะครับบ่ต้องเปิดพัดลมนะครับ ตรงนี้ก็เป็นองค์พระนะครับองค์พระศิวลีกำลังสร้างใหม่นะครับ ครับ ในปีถัดๆไปก็คือสิ ระดมทุนนะครับเก็บเงินได้ก็ มีผู้มีจิตศรัทธามีกุศลก็ ร่วมสร้างนะครับ เป็นปีๆไปนะครับ ความเปลี่ยนแปลงก็เริ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ คือพระพุทธรูปครับเพิ่นเฮ็ดไว้ให้ คนที่ผ่านไปนะครับ ผ่านไปผ่านมานะครับเนี่ย ได้ เห็นนะครับได้ยกมือนะครับขอพรนะครับ ก็จะเป็นเส้นทางออกไป เส้น นาแกนะครับสกลนาแกนะครับ เส้นทางนี้เป็นเส้นทางหลักระหว่าง โนนหอมเต่างอยนะครับออกไปพุทธละเขาวงนะครับ กาฬสินธุ์นะครับเป็นทางลัดนะครับ คนส่วนมากก็จะนิยมใช้นะครับ ส่วนสำคัญคือวัดทุกวัดนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีต้นโพ ถ้าวัดใดบ่มีต้นโพนี่คือสิเป็นไปได้ยากนะครับ ผมก็บ่ฮู้จักสาเหตุใดนะครับ แต่ถ้ามีแล้วมันก็สิเย็นเหมือนนี้นะครับ ต้นโพต้นไทรนี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นนะครับ ที่เก็บอัฐิของเจ้าอาวาสนะครับเพิ่นก็จะนำมาเก็บไว้นี่นะครับ ส่วนมากจะเป็นพระนะครับ พระที่มีตำนานที่เป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่นี่นะครับ เป็นส่วนสำคัญเพิ่นก็จะเอามาไว้นี่นะครับ เหมือนความร่มรื่นนะครับ แล้วก็เพิ่นรักษาโอ้ยน่าอยู่มากเลยนะครับ ส่วนชาวบ้านนะครับที่เสียชีวิตแล้วครับนำอัฐิมาไว้ก็จะเป็นไว้ตามรั้วนะครับ จะเป็นช่องบรรจุนะครับ เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ สีบัวได้ได้ใส่ธาตุไว้นะครับ แต่ก่อนบ่มีเลยนะครับ เอาไว้ตรงวัดป่า แต่เดี๋ยวนี้ย้ายมานะครับ ย้ายมาอยู่ที่นี่นะครับ วัดบ้านใครบ้านมันนะครับ กันนี่คือวัดบ้านห้วยปลาใหญ่นะครับนะ ซึ่งมีอายุเก่าแก่และก็แต่ว่าปัจจุบันนะครับ ปี สองพันห้าร้อย ซึ่งมีก่อนหน้านั้นแหละครับ หลายหลายสิบปีนะครับ แต่เพิ่งมาบูรณาการนะครับ วัดนี้เป็นวัดเก่าแก่นะครับ ซึ่งร้อยกว่าปีแล้วครับ วัดนี้นะครับ ซึ่งกับบูรณาการขึ้นมาเรื่อยๆ ณ ปัจจุบัน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นี่ครับ ก็คือการบูรณาการนะครับ แก้ไขเพิ่มเติมนะครับ เลยกลายเป็นวัดที่เป็นที่พึ่งทางใจของชาวบ้านนะครับ แล้วก็ประชาชนในตำบลนะครับ ก็จะมีการทำบุญลงมาทำบุญ เพิ่งเมื่อกี้นี้เพิ่งผ่านไปคือสวดนะครับ ธรรมจักรนะครับ